ตายอิทิโยอันเวยิงทั้งหลายที่เป็นอย่างกันกันนั้นมากมายหมดทุกเรือน ครั้นว่าผัวเขาติเตือนเขาตั้งใจจะให้ดี กลับเดือดโดดโลดหนี ลงจากเรือนไปหาเหล่าพวกเพื่อนทุกทวนนา โลยธรรมานา ลองให้เช็ดน้ำตาเข้าหา กันมันให้แค้นขบฟันถกเขมรมันหมดทุกคนบางก็เที่ยวเสือสนสื่อข่าวกัน ว่าข้างเรานี้มันเป็นกันนั้นข้างท่านมันเป็นกันนี้ หรือว่าข้างเองมันดี สงบอยู่ แต่ว่าข้างกูนี่มันเป็นกันนั้นเองเอ้ยอย่าว่าไปเลยมันก็เหมือนกัน มันให้เกิดกุลีลันสนั่นไปแล้วสิ้นทั้งบ้านวันนี้มันช่างไล่ลุกลานรอมันไม่ติด หรือว่ามันยัดหายาพิษอะไรเข้าไป เราไม่รู้มันได้มันจึงลายขึ้นจริงๆนี่เราจะนิ่งเสียละหรือฮือฮาอีชาวเรา ทั้งนี้ก็เพราะใครเล่าเพราะอีสาวสามสามสัตเสบาน หัวเราจึงลุกลานลายขึ้นถึงเพียงนี้ จำเราจะเล่นมันเสียสักทีแต่ว่า จะเล่นมันที่ไหนดี นาทีติดท้ายที่สุ อย่าเลยนะเราจะไปซุ่มซ่อนอยู่ที่ท่าน้ำอีอมิตดามันมาเวลาเย็นเราจะเล่นเสียยังคำลำเสีย ให้สิ้นตำลายจะประดังแดกด่าว่ามันให้เจ็บแม่เสือจะลองเล็บเล่นแล้วในวันนี้ จะพี่ไลพี่ลีลำเอาเสียให้สิ้นโคตร ถ้ามันโกรธเราจะกลูเข้าคา ถ้ามันด่าเราจะดึงเขาเดียงถ้ามันเถียงเราจะถูเขาท้องถ้ามันลองเราจะลายเขาลอยถ้ามันต่อเราจะตามเขาตบ ถ้ามันสู้เราจะเอามันเสียให้บัดซบ ซับให้หัวเป็นแสกเสียง ใครเขาจะเอาเยี่ยงอย่างอีสนสุขอีสุกก่อนหามมันมาอยู่สักกี่วันกี่เดือน นี่มันจะมาตั้งเตือนต่อก่อความให้ขุนไปทั้งบ้านถึงจะเสียสักเท่าไรก็ไม่คิด ผิดก็ไปเป็นเมียตลาการไม่น้อยนา อิมัมหายข้ามา เมื่อมันทนมือทนด่าเราไม่ได้มันก็จะหนีเราไปเสียจากบ้านหัวกับเราก็จะคอยสำราญ เหมือนดังเคยแต่ก่อนกาลนั้น แล
ฝ่ายนางอมิตดาถึงเวลาที่นางไปตักน้ำเป็นกิจประจำวันที่นางเคยปฏิบัติ นางก็ถือหม้อสำหรับตักน้ำตรงไปสู่ท่าไม่รู้ว่าเขาคอยจะรุมกันเย้ยเยาะด่าว่าให้อับอาย พวกหญิงใจร้ายที่คอยดักรออยู่ที่ท่าน้ำพอเห็นนางเข้าก็พากันแล่นเร็วเข้ารุมล้อมทั้งซ้ายขวาทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง บ้างก็ตรงเข้าหยิกถึงถมึงตาเยาะเย้ยว่าหาเฮ้ยเหมือเจ้าอมิตดาทำไมเจ้าจึงตะกะการีไม่เข้าเรื่องให้เปลืองตัวมามีผัวแก่รุ่นราวคราวกับปู่ของตัวเองเช่นนี้หรือเจ้าทำไม่ดีพ่อแม่พี่น้องของเจ้าเขาพากันโกรธเคืองเกลียดชังหวังจะให้พ้นไปจากอกจึงแกล้งเสือกใสไล่ส่งให้มาเป็นเมียไอ้เฒ่าชูชกสกปรกเที่ยวขอทาน เอ็งช่างอยู่กับมันได้ไม่รำคาญขัดข้องเขินขวยด้วยผัวแก่เมื่อยามสบายจะชายตาแรดูเล่ดังลิงหลอกเห็นหน้าชังถ้าเอ็งไม่หน้าด้านอายเหนียมคิดดูบ้างกูว่าตายเสียยังดีกว่าอยู่เป็นคนมันไม่เหมือนอยู่เป็นคู่ครองของไอ้เฒ่าทรพลที่เขาชิงชังทุกท่วนหน้าตัวเจ้าสิก็โสภาสง่างามทั้งยังสาวแซ่แลกรุ่นดรุณียังจะหาผัวดีๆได้อีกมากนักอย่ามามัวหลงรักไอ้เฒ่าจันไรให้ทนทุกขเวทนาแม่จงหนีไปมีผัวใหม่เสียดีฝ่าเชื่อพี่เถิดนะเจ้า แม่จะมาด้านดื้อดึงทึ้งโครงเปล่าให้เขามาแดกด่าแบกความอายไม่ขายหน้าหรือแม่จะมาเป็นกระสือเสียพงแม่จะมาหลงรักดงนี่หรือฝ่าเย้าแม่จะมารักเหานี่หรือฝ่าผมจะมารักลมนี่หรือฝ่าน้ำจะมารักถ้ำนี่หรือฝ่าเรือนจะมารัก เดือนนี่หรือฝ่าตะวันจะมาหลงรักไอ้เฒ่าอาคันยิ่งฝ่าตัวเอง หนีไปเสียเถิดฟังที่ว่า นางอมิตดาได้ฟังนางพรามณีทั้งหลายพากันด่าว่าเยาะเย้ยต่างๆนานาดังนั้น นางก็หุนหันหิ้วหม้อเปล่ากลับบ้านด้วยความเจ็บแค้นแสนรำคาญใจ ร้องไห้มือเช็ดน้ำตา ฝ่ายเฒ่าชูชกชรานั่งคอยท่าอยู่ที่บันได เห็นนางร้องไห้สะอึกสะอื้นกลับมา จึงถามว่าเป็นอะไรจึงร้องไห้สะอึกสะอื้นเช่นนี้ หรือว่าน้องรักของพี่ไปลื่นล้มลง หรือน้ำมันหนักนัก จงรีบส่งขึ้นมาให้พี่เฒ่านี้รับเถิด นางกำลัง โกรธก็เกิดบันดาลโทสะกระทืบเท้าสะเทือนสถานพูดว่าตั้งแต่นี้ต่อไปกูจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น ข้าวก็จะไม่หุง ฟืนก็จะไม่หัก น้ำก็จะไม่ตัก ทั้งผักก็จะไม่ไปหา อีพวกพามณีบ้านนี้มันร้ายกาจนักหนา มันดักด่าว่ากูอยู่ที่ท่าน้ำ กูจะได้ว่าอะไรมันสักคำหนึ่งก็ไม่ได้มี กูแค้นแต่ว่ามันว่ากูนี้ว่าอีจำใจ อีจับเจ้า อีจำจนจำเป็น มามีผัวแก่ แทบว่าจะเป็นปู่ของตัวก็ว่าได้ กูอายเขาเสียนี่จริงๆ แทบจะนิ่งกั้นใจให้ตายไปเสียก็ว่าได้ มีเหตุเป็นไปเท่านี้ดอกนะหรือแม่เจ้าอมิตดา ของพี่เอ๋ย ตั้งแต่นี้ต่อไปเจ้าไม่ต้องทำการงานอะไร ตามใจเจ้าเถิดนะ พี่เฒ่านี้จะกระทำให้ทุกสิ่งทุกประการ ขอให้น้องจงอยู่กับบ้านเป็นมิ่งขวัญกำลังใจของพี่ก็เพียงพอ พี่จะขอตักน้ำตำข้าวหอบหามาเลี้ยงเจ้า แม่อย่าได้โศกเศร้าให้เสียนวล เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ควรว่าอย่างนี้นะพราหมณ์เอ๋ยวงศาคณาญาติของกูนี้ไม่เคยใช้ผัวยิ่งอย่างทาสให้ผิดโบราณประเพณี ถ้ารักกูนี้จริงๆ ก็จงไปหาข้าทาสชายหญิงมาให้กูช่วงใช้ ถ้าไม่ไปหามา ก็อย่าหมายใจว่ากูจะยอมอยู่ร่วมด้วยเลย เทวตาวิคหิตา เทพยดาเจ้าที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูพระเวสสันดร ได้เข้าสังหรณ์ดลใจให้นางอมิตดา รู้เรื่องพระเวสสันดรหมดสิ้นถี่ถ้วนทุกประการ เพื่อจะได้ให้พระองค์ทรงบำเพ็ญปิยบุตรทานบริจาคอันยอดยากที่จะบำเพ็ญได้ นางจึงพูดว่ามาใกล้ๆกูเถิดพราหมณ์เอ๋ยกูจะว่าให้ฟัง รู้แล้วอย่าทำเสียงดังให้แพร่งพรายจนรู้ถึงหูคนอื่น กูขอยืนยันว่ากูรู้มานี่จริงๆ ว่าพระจอมนราพิสุทธิ์เวสสันดรแห่งพระนครศรีพีได้พระราชทานช้างต้นมงคลหัตถี ชาวเมืองศรีพีเขาพากันโกรธเคืองกราบทูลพระเจ้ากรุงสนชัยให้เนรเทศไปอยู่เขาคีรีวง ว่าให้ฟัง รู้แล้วอย่าทำเสียงดังให้แพร่งพรายจนรู้ถึงหูคนอื่น กูขอยืนยันว่ากูรู้มานี่จริงๆ ว่าพระจอมนราพิสุทธิ์เวสสันดรแห่งพระนครศรีพี ได้พระราชทานช้างต้นมงคลหัตถีชาวเมืองศรีพีเขาพากันโกรธเคืองกราบทูลพระเจ้ากรุงสนชัยให้เนรเทศไปอยู่เขาคีรีวงกต พระนางมัตสีกับพระโอรสธิดาชื่อชารีกันหาได้ตามเสด็จไปอยู่ด้วยขอให้พี่เฒ่ารีบฉวยโอกาสเดินเลาะรักตัดดงไปทูลขอเอาพระหน่อน้อยสองกุมารมาให้กูใช้สอย กูก็จะมีหน้ามีตาเลิศลอยมีชื่อรือกระเดื่องเรื่องรือว่าเป็นเจ้าจอมหม่อมแม่อมิตดาถ้าพี่เฒ่าไม่ไปตามกูว่าก็จงอย่าได้หมายใจเลยว่ากูจะอยู่ร่วมชายคาแม้เฒ่าชราจะอ้อนวอนอย่างไรนางก็ไม่ยินยอมผ่อนผันให้ชูชกก็อัดอั้นตันใจด้วยหลงไหลรักใคร่นางอมิตดากลัวว่านางจะเล่ไปคบชายอื่นให้ขมขื่นหัวใจเฒ่าชูชกก็รับอาสาว่าจะไปขอให้นางจัดแจงเครื่องเสบียงกังสำหรับเดินทางให้โดยทันที
สาขิปังปาไทยังปฏิญญาเทตวา วันนั้นนางอมิตดาสาวสี เมื่อจะแต่งเสบียงกังให้แท้ชี้ไปทางไกลโอ้เท่าสั่งสิ่งใดเจ้าก็ทำได้สิ่งนั้นทุกสิ่งสั้นเสร็จสับสำหรับจะเดินทางทั้งลูกเลื่อยข่าวฟางต่างๆไม่อย่างเดียว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ข้าวเมา ข้าวพองเป็นของเดินป่า ทั่วงาสาคู ข้าวตู้ข้าวตาดลักลากไม่น้อยที่ใส่น้ำอ้อยอร่อยดีลำน้ำผึ้งหวานช่ำน้ำตาลหวานเฉยเหน็ดเหนื่อยแก่ร้อนพรลงทุ่งไทยยัดใส่ยามละวาหนักหนาซับซ้อนที่ไหนกินก่อนพรไว้ข้างบนที่ไหนเมื่อจนจะกินกลางทางจัดไว้ข้างล่างต่างต่างสารพัด พระมนัสอาโลยเจ ติจึงบอกแก่ท่านตาพรามว่าเสบียงเครื่องยามก็พร้อมเสร็จอยู่ทวนทีมจะไปก็ไปเสียเดี๋ยวนี้เร็วๆเข้าอย่าอยู่ ไอ้คนอื่นมันรู้มันจะจู่ไปเสียก่อนจะเสียทุนเสียร้อนข้าวของเครื่องเสบียงกินสิ้นเปล่า สุเขหทุพลทานังทีลังกตวา ฝ่ายโอเถ่าทลิทาทลิทกให้คิดวิตกภาวะภวังด้วยอมิตดาจะยังตัวที่จะไป ถ้าชี้ไม่ไว้ใจด้วยเคหา เก้าคำขาส่วนโซเซ ออนโอเอเอียงโอนเอ็นกลัวจะแคลนคลืนโครมลงโยให้ตรงกลานมายันคำจันทันจุนจ่องไว้เกลากลอนใจสีคลุคละมุงจะจะจากข้างห่างและข้างล่างลงตลอดฟ้าขึ้นหลังคาครอบจากลบโกงโค้งกบกดสีกรอบหาไม้ครอบพร้อมอกไก่ไม้ขางควายแขวะเป็นรูสอดเสียบนูแน่นคันขัดบันลมดัดหายหักห้อยกบทูย้อยยกแขกขากจัวจัดจากไข่หายห่างฟ้าหน้าต่างแต่งให้มิดลองทุนปิดปกสีฝากต้องโหลดขวาเขียดลึงลัดเต้าหมอขัดขับขึงขังทวาลังปริสังคลิตวา จัดตอกมามัดเป็นเกลียวผูกแน่นเหนียวน่วงประตูห่วงหิวหูชูชักชิดปิดมืดมิดไม่เห็นห่างใส่กรอนกลางกัดเจ็ดแนมลิงเสียแซมซ้ำให้ชิดไม่เคยปิดยาพักเปิดเท้าที่เธอทุกไม่เลือน บันไดขึ้นขันชนะมันเหมาะเจาะจ่องจุนจานทำโลนลานโอนหนีเสร็จ กอบตะเก็ดกวาดพุ่งแผ่วทำเรือนแล้วแล่นเข้าป่า ทาลูนิอาลิตวา เที่ยวหักข้าห่อปืนแห้งได้พ่อแรงหลัวปลัดเจียวแบกถอดเดียวเดินดุมดิ่งถึงถอดทิ้งแถบเต้าไฟ จัดแจงให้ไม่หยุดยั้งคาเตนะอุทกังอาหลิตวาช่วยหมอมามุนตักน้ำเดินผลีพลำมาพลอยพลอย สัพพาชนานิปูเลตวา ใส่ภาชนะถอยนอกในเรือนไม่ต้องเตือนให้หยุดพักเต็มเติมตักจนสิ้นหมดตาปะ เวตั้งสมาทยิตวาเป็นดาบทเบี่ยงบายเพศโยคีเวทหวังพ้นภัยไปทางไกลเกลือกันดานเพียงบาสายสอดสังวานเตรียมคบกลานเครื่องไสยศาสตร์พระมณิงโอวติตวาย เท่าจึงโอวานสั่งสอนนางอมิตดา ว่า พระเทดูกระเจ้าผู้มีผิวหน้าอันเจริญอิโตปัฏฐายะแม่เอ๋ยตั้งแต่นี้ พี่จะห่างเหินไปจากเจ้า แม่จงอยู่กับเย้าเฝ้าอยู่กับเรือนอย่าเที่ยวพายพวงคบเพื่อนจะเสียตัว อันชาติเช่นชายชั่วมันมักจะหยอกเอิญถ้ามันจะกรีดร้ายเกลื่อนแกล้มแอบเข้าเกี่ยวพัน แม่อย่าได้สามานด้วยวาจา มันจะตามถ้อยคำเข้ามาประสมประสาน เกลียก เกลียกเพียมันสาทานเจ้าเจ้าอดสวมคอยก้มหน้าต่ำตาอยู่แต่ในแค่หา วิกาเลมานิคมี ทำมืดผิดเวลาอย่าลงลางปิดประตูหน้าต่างแข็นบันได ทางริมกลอนสลักใส่ให้แน่นแฟ้น ถ้ามาดแม้นมันจะกระแอมแอบเข้ามา แม่อย่าได้พูดจาทักทายมันจะรู้แยมคายว่าพี่ไม่อยู่ อันนักเลงเจ้าชู้แยมคายมันมีมาก ที่จะพูดแล้วก็หวานแต่ลางตลอดปลายทำเป็นประเปรยปลายเข้ามาแอบอิงทำที่เล่นที่จริงไม่ยิ้มแย้มทำเป็นสนิทสนมเน็บแนมน้อมตัวเข้าไป ใครมีรู้เชิงชายก็ตายใจหลงไปด้วยมันก็จะละลีละลวยลิบจนสิ้นตัว อันเมียงามกว่าผัวนำมักในความเดือดร้อนเจ้าจงฟังคำพี่ สั่งสอนให้โอวาท อัปปมัตตา แม่เอ๋ยจงอย่าประมาทมันระวังตัวของเจ้า ยาวมะมะอากมนายตราพี่เท่าจะกลับมา จากอาลันลาวปา โนน เถิด
ฝ่ายเฒ่าชราสั่งสอนนางอมิตดาแล้วก็ยิ่งอาลัยรักนางเป็นนักหนาด้วยว่าจะต้องพลัดพรากจากไปไกลตาเป็นเวลาช้านานจะได้กลับมาถึงบ้านหรือไม่ก็ยังไม่รู้เลยโอ้อกเอ๋ยเป็นเวรกรรมของกูนี่จริงๆต้องมาทอดทิ้งนางไว้ให้ห่างกาย พันก็เกิดลางร้ายว่าจะไปตายไม่ได้กลับมาเฒ่าชราชูชกก็ตื้นตันใจร้องไห้ร่ำรานางอมิตดาจำแลงแปลงเพศเป็นพราหมณ์พุทธาเฒ่าผู้ทรงศีลบำเพ็ญพรตเพื่อจะปลดเปลื้องอันตรายเรื่องร้ายในการเดินป่าแล้วก็ยกย่ามเสบียงกลังขึ้นสะพายบ่าลงจากบ้านตัดอกตัดใจออกเดินทางเลาะรัดตัดตรงไปเมืองสีพีเที่ยวไต่ถามผู้คนที่สัญจรไปมาว่าท่านรู้หรือไม่ว่าเวลานี้สมเด็จพระเวสสันดรประทับอยู่ที่ไหนฝ่ายพวกชาวเมืองครั้นได้ฟังก็พากันโกรธเคืองข้างแค้นเป็นยิ่งนักตวาดว่าไอ้เฒ่าถอยทรลักษ์เอาแต่มักได้ไม่เกรงใจมิเรียกว่าสิ่งใดมึงก็ขอเอาไปจนหมดสิ้นมาขอกระทั่งพจนาคินข้าควรเมืองจนประชาชนเขาโกรธเคืองพากันสั่งให้เนรเทศพระองค์ต้องพลัดพรากจากไปประทับอยู่เขาวงกตเหตุไฉนไอ้เฒ่าจันไรใจคดจึงมาไต่ถามถึงพระองค์ แล้วก็พากันตรงเข้าถีบถองจนเฒ่าล้มลุกคลุกคลานลุกขึ้นได้ก็รีบละลนละลานวิ่งหนีไป เขาก็ฉวยได้ไม้ค้อนก้อนดินพากันฟางป่าเฒ่าชราก็หนีสุดชีวิตจนเตลิดถึงประตูป่าล่วงเข้าเขตแดนของเจตบุตรพานภัยฝูงสุนัขของนายเจตบุตรก็วิ่งไล่เข้าล้อมเป็นวง เฒ่าก็วิ่งหนีตรงขึ้นไปนั่งบนข้าคบไม้ร่ำไห้รำพันถึงพระคุณของพระเวสสันดรฝ่ายวนพเนจรเจตบุตรได้ยินเสียงสุนัขไล่เห่าและเสียงโศกเศร้าคร่ำครวญหาพระเวสสันดรดังนั้น ก็ขมีขมันมือถือหน้าไม้วิ่งมาดูเห็นชูชกกำลังตื่นตระหนกตกใจจึงตวาดสำทับไปว่าอุเมอุเมไอ้เฒ่าโวเวเที่ยวขอทาน ทำไมมึงจึงอาจหาญผ่านเข้ามาถึงนี่มึงร้องไห้คร่ำครวญหาพระเวสสันดรด้วยมีประสงค์สิ่งใดถ้ากูปล่อยให้มึงเข้าไปถึงที่ไม่พระมเหสีก็ต้องสองกุมารกุมารีเป็นแน่แท้ที่มึงจะต้องอาจองค์ทนงใจเข้าทูลขอเอาพระจอมเจ้าเจตราชก็จะเอาผิดแก่กูเป็นแน่นอนกูจะต้องเข่นฆ่ามึงให้ม้วยมอนเสียก่อนจึงจะปล่อยให้มึงเข้าไปได้ พางก็น้าวหน่วงหน้าไม้ขึ้นทันใด ชูชกก็ตกใจเป็นที่สุดคิดหาหนทางที่จะเอาชีวิตรอดปลอดภัยจึงรีบร้องทักออกไปว่าหยุดก่อนช้าก่อนพ่อเจตบุตรพเนจร กระไรเลยช่างไม่คิดบ้างมาสำคัญผิดว่าตัวเรานี้เป็นคนต่ำต้อยน้อยวาสนาเที่ยวขอทานเรานี้เป็นพราหมณ์มหาศาลรับราชการอยู่กับพระเจ้ากรุงสนชัยพระองค์ทรงตรัสใช้ ให้เรานี้เป็นราชทูตไปกราบทูลพระเวสสันดรว่าบัดนี้ชาวเมืองสีพีเขาหายโกรธเคืองแล้วให้เรานี้ทูลเสด็จพระทูลกระหม่อมแก้วกลับคืนพระนคร เจ้าไม่เคยรู้ประเพณีมีมาแต่เก่าก่อนบ้างหรือใครฆ่าราชทูตที่ถือพระราชสารจะต้องโทษประหารชีวิตถึง7ชั่วโคตรแต่เรานี้ไม่โกรธเจ้าขอให้เจ้าจงบอกทางไปเขาวงกตให้แก่เราเมื่อได้เข้าไปเฝ้าแล้วเราก็จะกราบทูลว่าได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลจากเจ้าเป็นมัคคุเทศก์บอกหนทางให้เป็นผลสำเร็จแก่ราชกิจพระองค์ก็จะทรงประสิทธิ์ประสาทรางวัลความชอบให้แก่เจ้าเป็นใหญ่เป็นโตยิ่งขึ้นไปเจตบุตรได้ฟังดังนั้นก็สำคัญว่าเป็นจริงจึงขอโทษแล้วก็วิ่งไปจับสุนัขผูกล่ามไว้เชิญให้ชูชกลงมาจากต้นไม้เจตบุตรได้ยินเสียงกลักพริกกลักขิงของนางอมิตดาที่ใส่ให้มาเป็นเสบียงกลางดังกุกกักจึงทักถามว่าเสียงอะไรเล่าท่านตาเท่ากับมุสาว่าเป็นเสียงกล่องใส่ตราพระราชสาร เองจงรับให้ดีๆ เจตบุตรก็ทูลไว้เหนือศีรษะขณะที่รับลงมาถึงพื้นดินก็ปูผ้ารองวางไว้แล้วก็กราบไหว้ชูชกก็นึกกระหยิ่มยิ้มย่องว่าต้องเอามันให้หนักมันดุร้ายนักให้มันกราบไหว้กักพริกกักขิงของแม่อมิตดาให้สาแก่ใจ เจตบุตรพานไพรก็ต้อนรับปฏิบัติเฒ่าชราด้วยอาหารป่ามีเนื้อทรายย่างจิ้มน้ำผึ้งและผลไม้ต่างๆพร้อมทั้งจัดหาให้เป็นเสบียงเครื่องเดินทางเพิ่มเติมให้แก่ชูชกชราด้วยประการฉนี้
กันชูชก นำมาเล่า79พระคาถา มีทำนองร้องเฮฮาผิดไปกว่า ทุกๆกันพรามผัวเมียรับฝากทองแรกไม่ปองจะบิดพันครั้นชูชก ไปนานวันคิดว่ามัน ไม่กลับมาเพราะชูชก นั้นแก่หลายคงวอดวายสิ้นสังขา เมื่อขัดสนจนเงินตราเอาทองมา จ่ายแก่จนครั้นชูชกทวงทองคืนก็น่าตื่นอยู่สับสนต่างโทษกันอนละวนจึงสองคน ทั้งผัวเมียต้องแก้กัน มันถึงคราวยกลูกสาวให้มันเสียเรียกลูกยา มาไกลเกลี่ยสองผัวเมียน้ำตาพราวอมิตตาของแม่เอ๋ย อมิตตาของแม่เอ๋ยโอ้สามเชยเจ้าพึงสาวจะต้องมี ราคีข่าวกรรมของเรา นะลูกนามันมาทวงทองของมัน เจ้าเท่านั้น พอแก่หน้าช่วยปลดทุกข์ ของมารดาอมิตตา เจ้าคิดดูอมิตตาโสภาพริง ไม่ยอดหญิงเจ้างามรู้นางมีความกตัญญูชมพระทูปลงใจยอมเท่าชูชก ชราร่างจึงได้นาง ไปถนอมแม้ว่าสาวเจ้าตรมตรอมมีผัวงอม แก่ชรางานเจ้าเรือนเจ้าจัดแจงอาหารแต่ง เจ้าจัดท่า ถือว่าตน นั้นเป็นข้า พัสดาเท่ากาลีพวกพราหมณ์ชายใจนิยม กล่าวเชยชม อยู่อึ้งมีมองเมียตน ไม่มีดีจึงด่าตีพันพระยาพวกฝ่ายเมียให้ชิงชังเหตุเพราะนางคนนี้นาผัวของเรา จึงตีด่ามันเกินหน้าพวกเราไป มาพวกเรา ไปคอยดักมันมาตักน้ำเมื่อไร ช่วยกันตบ เสียให้ตายจะได้หายเจ็บอุราในวันนั้นเย็นไกลพบ ก็ถูกตบเหมือนดังว่า สงสารเจ้ามิตรตา ควรหรือมา รับโทษทันนางจึงบอกชูชกเท่าท่านจงเข้า สู่ไพรสัน ไปทูลขอสองกุมารมาจากท่านเวสสันดรไม่เช่นนั้น มิขออยู่ยอมเป็นคู่ ร่วมเคียงหมอนชูชกท่านจงเร่งจรอย่าอาวรเสียเวลา ขอรวบลัดตัดเนื้อความชูชกยามเข้าสู่ขอย่อบท พันรนาไม่งั้นหนา จะยาวเกินเดินทามบกลกป่าชัด ยอมของคัดระหกละเหินยามใบใหญ่ สะพายเดินตามซอกเนินแดนกันดานเจอเอาหมาเจตบุตร อุตตลุด ลืมสังขารปีนขึ้นสู่คบไม้ทัน ถ้าไม่งั้น ก็เท่งถึงหมายังเห่า ไม่ทันหยุดเจตบุตร ก็มาถึงพรานชี้หน้าว่าเฮ้ยมึงดันทะลึง หาที่ตายกูมาดักทางมึงก่อนเวสสันดรถึงที่หมายตัวของมึงถึงบรรลัยด้วยหน้าไม้อาพิษยาจอมโกหก ชูชกเอ่ยว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงหวากูเป็นทูตถือสารตรา